เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับคุณแบงค์ถามนะครับผมมีสองตัวที่ผมสมัคร ido ไม่ได้ไม่เป็นแนะนำหน่อยทำยังไงครับเอ่อ CeloLaunch ยังไม่ออกนะครับผมเป็น demo อยู่นะครับยังทำอะไรมันไม่ได้นะในเวลานี้นะครับผมคือกำลังดูอยู่ว่าเขาจะ เอ่อ เราสามารถไปลงทะเบียนได้นะครับผมแต่มันยังไม่เป็น non whitelist นะครับผมแล้วก็ต้องผ่าน เค วาย ซี นะซึ่งกำลังดูอยู่ว่ามันเป็น demo app อ่ะคือเอาง่ายๆมันมันยังใช้การไม่ได้นะครับผมในเวลานี้คือ ยังเป็นการตรวจสอบอยู่นะว่าเฮ้ยตอนนี้ในเวลานี้สามารถใช้การได้ไหมแล้วก็ register ทั่วไปนะครับผมก็คือกด register ธรรมดาเลยนะ สำหรับการ Public Sale ที่เกิดขึ้นนะครับผมคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมเอ่อ สิบห้านาฬิกา UTC ก็เท่ากับ ขออภัยนะครับเดี๋ยวดูก่อน เท่ากับวันวันอังคารของเรามั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ้อยนอกบยากแท้เลย ขั้นต่ำซื้อหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมสูงสุดสามร้อยดอลลาร์นะเดี๋ยวขอดูอนุญาตขออนุญาตดูเอ่อ time time เวลาเวลาก่อนนะฮะ อืมฮึอืมฮึ เอ่อสิบสามเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราดูอะไรไปเนี่ย เอาจากที่เห็นนะครับผม Creo Creo Launch ยังไม่มีใครซื้อได้นะครับผมตอนนี้หนึ่ง address อยู่นะถ้าใครเป็นบอก P Launch ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวกดซื้อไปซวยซวยนะครับไม่รู้ตัวนะ สิบห้า UTC มันคือบ่ายสามไม่ใช่เหรอ อืม ใช่ไหมเออใช่ถูกแล้ว สิบห้า UTC เท่ากับ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ เอ่อยี่สิบเจ็ด สิบห้าเท่ากับวันที่ เอ่อยี่สิบเจ็ด สิบโมงเอ่อสี่ทุ่มของเรานะครับสี่ทุ่มกับห้าทุ่มของเรานะ ก็เช็คตารางดีๆนะครับผมเพราะว่าพลาดไปก็อาจจะพลาดยาวๆเลยนะครับ คืออันนี้ เป็นการลงทะเบียนนะสำหรับการที่เราจะเข้าซื้อได้ใน whitelist นะครับผม Exchange Wallet เอ่อเขาไม่ต้องให้ไอ้นี่ไปนะก็ไม่จำเป็นต้องใส่ไป ประกาศผลนะครับผมสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะสำหรับใครที่อยากจะไปลองดูนะครับผมก็สามารถไปลองดูได้นะคือ Join Telegram นะครับผมมี wallet ของ address นะครับผม wallet address ก็มีง่ายๆครับผมก็ wallet เราเนี่ยแหละครับผม MetaMask เนี่ยแหละ ที่เชื่อมต่อกับไอตัว wallet หลักนะครับผมก็ง่ายๆ copy ลงไปครับจบครับ ไม่ได้มีอะไรยากครับ เอ่ออันนี้อะไรวะเนี่ย motor bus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  นี่ motor bus ไม่ใช่ motor bus ก็ว่า อันนี้เป็น motor bus บ้างวะเนี่ย ใช่แล้วมั้ง หนึ่ง สองสามสี่ โอเคครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถร่วมสนุกกับเขาได้นะครับผมแล้วก็ดูแต่ละอันนะมันไม่ยากหรอกจริงๆแล้วเข้าไปดูกดเข้าไปดูจบแล้วฮะได้แล้วแต่ละอันนะฮะแล้วก็ join Discord อันนี้ไม่ยากนะครับผมสำหรับใครที่เข้าไปร่วมนะมันร่วมสนุกได้นะครับผม ค่อนข้างไม่ยุ่งยากนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็กด continue follow follow อ่ะฮะกด follow ไป ติดตามฮะเรียบร้อยฮะติดกดสิเฮ้ยติดตามเลยเฮ้ย ครับกดไปนะครับแล้วก็ retweet นะฮะ retweet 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 อันนี้ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ whitelist นะจำเป็นต้องทำตามขั้นตอนนี้นะครับผมไม่งั้นมันก็ทำมันไม่งั้นมันก็ไอ้นี่ไม่ได้นะครับ retweet เรียบร้อย เอ่อ tweet on เอ่อโอ้แท็กสามคนโอเคมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอก ก็ add ไปครับอะไร add ได้ก็ add ไปครับผม ทวิตไปครับ ไปกับปิ๊บปิ๊บปิ๊บครับ เอ่อไป visit ใน YouTube นะครับผมก็ไปดูนะครับ ส่วน มันไม่ยากขนาดนั้นนะครับผมสำหรับการที่จะทำขั้นตอนแต่ละขั้นตอนให้เสร็จนะครับค่อนข้างง่ายนะสำหรับใครที่อยากจะทำนะครับผมแต่บอกเลยนะว่ามันยังไม่มีนะมันยังเป็น demo นะครับผมยังทำอะไรไม่ได้กับตัวมันนะ ก็คิดว่าไม่น่ายากขนาดนั้นนะ ถ้ามันยากจนเกินไปบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวนะไม่ใช่อันนี้เสร็จ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ อะไรกันเนี่ย setting โอเค Edit profile username โอเค ส่งไปฮะ โดยทั่วไปก็จะประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็มาเราก็มาแชร์ลิงก์นะครับผมอันสุดท้ายซึ่งอันสุดท้ายค่อนข้างที่จะยากสุดนะผมว่า คือถ้าเราได้ตามตามเป้าหมายนะครับผมก็จะเป็นร้อยสามสิบห้านะแต่จริงๆแล้วผ่านผ่านเกณฑ์ก็น่าจะได้แล้วล่ะครับผมไม่น่ามีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผมก็ ก็ลองดูครับสำหรับอันสุดท้ายก็เขาก็จะให้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะสามารถที่จะเชิญชวนคุณเข้ามาคนเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองกันดูนะครับผมอันนี้ไม่ยุ่งยากจนเกินไปสำหรับทุกคนนะผมว่านะ ก็โอเคละจ้ะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม แล้วก็พอถึงเวลาเขาก็จะ ประกาศผลนะครับผมในวันที่ เออวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม ว่าเราจะได้หรือเปล่านะ อันนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมในการจัดการนะเวลาเช็คเวลาให้ดีๆนะครับผมเวลาจะไม่ตรงกันนะมันเคยมี private launch ไปแล้วรอบแรกรอบแรกไปแล้วรอบสองไปแล้วนะครับผมแล้วก็ที่รอบสุดท้ายนะ ไอ ดี โอ ละลาวนะครับผมแล้วพอ ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ทันนะ สำหรับใครที่อยากจะ stake เหรียญตัวนี้เพื่อ apply ไอ ดี โอ ในอนาคตนะครับผมคาดคาดว่าน่าจะประมาณถึง หนึ่งพัน เลยนะครับโดยประมาณนะผมคาดการไว้นะเพราะว่าส่วนส่วนส่วนใหญ่จะเป็นราคานั้นนะครับผมไม่ได้เยอะกว่าราคานั้นสักเท่าไหร่นะครับ เอ่อมา register ตรงนี้นะครับผม เวลานี้แอปยังไม่เป็นทางการนะเป็น demo app อยู่นะครับคุณสามารถซื้อได้ในวันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับตอนประมาณ สี่ทุ่มมั้งถ้าผมดูเวลาไม่ผิดนะน่าจะเป็นสี่ทุ่มแหละครับเอ่อ สิบ พี เอ็ม นะครับผมก็ว่ากันไปมาสุดท้ายอ่ามาอย่างหนึ่งนะครับผม VLAUNCH นะ VLAUNCH ยังไม่ออกนะครับผมพยายามเข้าไปดูแล้วและอ่านข้อความเท่าที่อ่านได้นะครับผมบอกได้คำเดียวครับว่าโคตระยุ่งยากใช้ได้เลยนะครับผม คือ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาพยายามบอกนะว่าระบบที่เป็นระบบ main หลักของ Launchpad เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินเยอะใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับหลักหลัก หลักพัน ถึงหลัก หลักร้อยถึงหลักพันนะครับผมดอลลาร์ก็ราวๆหลัก หลักหมื่นหลักแสนบ้านเราเนี่ยแต่แล้วก็บางทีแบบ รายละเอียดงานเขาอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ต้นทุนสูงในการ list นะครับผมแต่ตัว VLAUNCH เนี่ยมันมีข้อดีอย่างนึงก็คือว่ามันพยายามทำให้ตัวเองถูกลงนะครับผมแล้วก็เวลานี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในอีก คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกประมาณเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขอ connect ไปก่อน จะเกิดขึ้นอีกในเวลา หนึ่งชั่วโมงจากนี้นะครับหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะอีเมล address ก็ใส่เข้าไปนะครับผม ได้ไม่ได้ไม่รู้นะก็ลองดูกันนะครับผม แล้วก็เราก็รอ whitelist ที่เกิดขึ้นนะครับผมว่าเราจะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรขนาดไหนนะครับผมเราสามารถแลกได้ผ่าน Ethereum ผ่าน Solana ได้นะครับผมก็ว่ากันไปนะ ค่อนข้างจะ มองเป็นจุดนั้นนะครับผม แล้วก็โอกาสที่จะได้ ido ในอนาคตนี่ก็มองว่า ก็ต้องก็ต้องรอนะโปรเจกต์บางโปรเจกต์เราไอ้นี่ไม่ได้นะครับผม รอสถานเดียวนะจ๊ะ เอ่อ mainnet ที่เกิดขึ้นนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งสามอันเลยนะ Ethereum Binance ก็ได้หมดนะฮะแต่ เราพยายามพยายามมองในมุมมองมุมมองกลับนะเพราะว่าบางทีเนี่ยในโปรเจกต์ที่จะออกมาจริงเราอาจจะใช้ ใช้แค่แค่ Ethereum อย่างเดียวนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็ตัวซื้อก็ต้องใช้ตัว วี แพด ในการ ในการซื้อนะครับผม ส่วนส่วนนี้ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่า ผมดูมันได้แค่นั้นจริงๆนะครับผมมันไม่มีอะไรที่ดูได้มากกว่านั้นนะ ต่อให้คุณ stake เหรียญนะครับผมคุณก็ไม่สามารถอันนี้อันล่างนี่เกี่ยวกับเรา launch project นะครับผม ค่อนข้างที่จะเป็นระดับแบบ global พอสมควรนะสำหรับผมผมมองนะครับผมแต่ ไม่ง่ายที่บอกว่าจะ stake เหรียญได้นะครับผม เพราะว่ามันยัง coming soon อยู่นะครับผมใน โอกาสที่จะเปิดเนี่ยมันบอกว่าวันที่ยี่สิบสองเดือนเอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรนะ stake <laughs> until ปีสองพันยี่สิบหกนะครับผมทุ่มหนึ่ง ก็อาจจะต้องดูกันต่อไปว่ายังไงนะผมเพราะว่าระบบมันยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะแต่ที่แน่ๆเราจะได้เห็นเต็มตานะครับผมก็คือช่วงเวลาเนี่ย เนี่ยช่วงเวลาเนี่ย ว่ามันจะเป็นยังไงนะผม มาลุ้นกันดูนะว่าเป็นยังไงนะเพราะมันจะ release ในวันนี้แหละครับผมในอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับผมส่วน Creo นะครับผมก็สมัครตามนี้นะสมัครไปนะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่บอกข้างต้นนะครับผมน่าจะทำได้นะครับทุกคนเพราะไม่ยุ่งอะไรไม่มีไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปเพราะว่าเวลานี้ซื้อเหรียญมาก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะเหรียญยังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับผมโอเคจ้ะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกอีกชั่วโมงกว่าๆจะมาคุยถึงเรื่อง VLAUNCH กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะไว้เจอกันจ้ะ